ก็ นะคะคุณค่ะ ช่วยไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วนะคะเนาะ ช่วยได้ก็ช่วยเนาะทุกคนค่ะเนาะยาม เผื่อลูกๆหลานๆเดือดร้อนมาเนาะอย่างน้อยก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะทุกคนไม่เอาเลยนะคะทุกคนอย่าว่ากันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะเนาะอยากทำงานแล้วค่ะ อยาก ก็ นะคะคุณค่ะ ช่วย เลยไปเลย ให้มัน นี้เราก็ได้แล้วนะคะทุกคนเราก็ได้แล้วนะสักหน่อย เราก็ยัดเข้าไปใหม่ทำใหม่นะคะทุก มาเร็วๆเราจะมาต่อสายยางต่อเองก็ได้นะไม่รอใครมาต่อให้นะคะทุกคน โลนเข้าไป น้ำมันค่อยจะไม่อันนี้นะคะทุกคนเนาะ โอ้ ให้แน่นๆไว้ ทำเองได้ก็ทำไปทุกคนพ่อบ้านไม่อยู่ ยามแข็งแรงนะ แต่ถ้าไม่แข็งแรงค่ะทุกคน มาเด้อมาอยู่ตรงไหนนะมุมมันอยู่ตรงไหนคะทุกคน มาเร็วๆเราจะมาต่อสายยางต่อเองก็ได้นะไม่รอใครมาต่อให้นะคะทุกคน โอ้ ให้แน่นๆไว้ คิดคิดคิด ยัดเข้าไป เอาใหม่นะคะเอาใหม่ เลยไปเลย ให้มัน นี้เราก็ได้แล้วนะคะทุกคนเราก็ได้แล้วนะ เมื่อกี้ก็ได้แล้วแต่เราเอาออก มาเร็วๆเราจะมาต่อสายยางต่อเองก็ได้นะไม่รอใครมาต่อให้นะคะทุกคน ใช้อะไร ก็คือ ใช้น็อตหมุนเลยนะคะ เนาะ ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน ยังยัดไม่ได้ก็ก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะทุกคนไม่เอาเลยนะคะทุกคนอย่าว่ากันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะเนาะอยากทำงานแล้วค่ะอยาก ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน ยังยัดไม่ได้ก็เอาไฟแช็กรูนอีกรอบ รูนให้มันกว้างๆเข้านะทุกคน จนกว่าให้มัน ใช้อะไร ก็คือ ใช้น็อตหมุนเลยนะคะ เนาะ เราต่อเองก็ได้ เราไม่ต้องรอใครมาต่อให้เรา เราทำเองได้เรา คิดคิดคิด ยัดเข้าไป เอาใหม่นะคะเอาใหม่ โอ้ ให้แน่นๆไว้ คิดคิดคิด ยัดเข้าไป เอาใหม่นะคะเอาใหม่ ทุกคน ยัดเข้าไปจนกว่าจะได้เลยนะคะทุกคน ยัดเข้าไปจนกว่าจะได้เลย ทำเองได้ก็ทำไปทุกคนพ่อบ้านไม่อยู่ ยามแข็งแรงนะ แต่ถ้าไม่แข็งแรง ใช้อะไร ก็คือ ใช้น็อตหมุนเลยนะคะ เนาะ โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ จุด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  ก็ยัดเข้าไป ร้อน ทุกคน ยัดเข้าไปจนกว่าจะได้เลยนะคะทุกคน ยัดเข้าไปจนกว่าจะได้เลย ใช้อะไร ก็คือ ใช้น็อตหมุนเลยนะคะ เนาะ เมื่อกี้ก็ได้แล้วแต่เราเอาออก ให้แน่นๆไว้นะคะทุกคนค่ะให้แน่นๆไว้ ให้แน่นๆก็ทำ นะคะทุกคนค่ะเนาะ ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วนะคะเนาะ ช่วยได้ก็ช่วยเนาะทุกคนค่ะเนาะยาม เผื่อลูกๆหลานๆเดือดร้อนมาเนาะอย่างน้อยขอตังค์เนาะ เอาไฟแช็กรูนอีกรอบ รูนให้มันกว้างๆเข้านะทุกคน จนกว่าให้มัน ก็ นะคะคนค่ะ ชุบ มาเร็วๆเราจะมาต่อสายยางต่อเองก็ได้นะไม่รอใครมาต่อให้นะคะทุกคน ไฟแช็กนะคะทุกคนยัดรูไม่เข้าใช้ไฟแช็กเลย ใช้ไฟแช็กเลยนะคะทุกคนรูมันเล็กเนาะ ก็รูมันเล็กเนาะ ยัดเข้าไปเลยค่ะทุกคน ยัดเข้าไปให้สุดๆเลยนะ ร้อนนะคะทุกคนร้อนมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ได้แล้วแต่เราเอาออก ทำเองได้ก็ทำไปทุกคนพ่อบ้านไม่อยู่ ยามแข็งแรงนะแต่ถ้าไม่แข็งแรง เดี๋ยวเอาใหม่ ยัดเข้าไปเลย โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกคน มาใส่ มาใส่สายยางต่อไว้รดน้ำผักนะ ก็ นะคะคนค่ะ ชุบ คิดคิดคิด ยัดเข้าไป เอาใหม่นะคะเอาใหม่ ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วนะคะเนาะ ช่วยได้ก็ช่วยเนาะทุกคนค่ะเนาะยาม เผื่อลูกๆหลานๆเดือดร้อนมาเนาะอย่างน้อย ให้แน่นๆไว้นะคะทุกคนค่ะให้แน่นๆไว้ ให้แน่นๆจุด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  ก็ยัดเข้าไป ร้อน ใช้อะไร ก็คือ ใช้น็อตหมุนเลยนะคะ เนาะ ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วนะคะเนาะ ช่วยได้ก็ช่วยเนาะทุกคนค่ะเนาะยาม เผื่อลูกๆหลานๆเดือดร้อนมาเนาะอย่างน้อยค่ะทุกคน มาเด้อมาอยู่ตรงไหนนะมุมมันอยู่ตรงไหนคะทุกคน ใช้ไฟแช็กเลยนะคะทุกคนรูมันเล็กเนาะ ก็รูมันเล็กเนาะ โลนเข้าไป น้ำมันค่อยจะไม่อันนี้นะคะทุกคนเนาะ ก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะทุกคนไม่เอาเลยนะคะทุกคนอย่าว่ากันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะเนาะอยากทำงานแล้วค่ะอยาก ไฟแช็กนะคะทุกคนยัดรูไม่เข้าใช้ไฟแช็กเลย ว้าย เลยไปเลย ให้มัน นี้เราก็ได้แล้วนะคะทุกคนเราก็ได้แล้วนะสักหน่อย เราก็ยัดเข้าไปใหม่ทำใหม่นะคะทุกไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วนะคะเนาะ ช่วยได้ก็